มีเรื่องยังยืนยันแต่เหมือนจะมีเรื่องตลอด แล้วก็แต่ครั้งนี้คือมันทนไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่หยุดพฤติกรรมแล้วก็ไม่สำนึกผิด สิ่งหนึ่งจริง ๆ แล้วสังคมอ่ะเราต้องการการให้อภัยคนที่ทำผิดใช่ไหมคะ แต่การเมื่อไม่สำนึกผิดเนี่ยแล้วก็ยังเนี่ยมาละลานแจ้งความคนนั้นโทรไปขู่คนนี้ ว่าเออนะ เป็นคดีเล็กๆน้อยๆที่เธอสามารถชำระหนี้ได้ แต่ผลปรากฏว่าไม่หยุด และแถมเนี่ยในการฟ้องพวกเราหกคนเนี่ยนะคะกับพวกอีกหกคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเออสิบล้านบาท
อันนี้รวมทั้ง
ค่ะ รวมค่ะ ไม่ใช่แต่ดิฉันชื่อผัวคนเดียวค่ะ
ที่แบบเราเป็นคนสื่อ
ใช่มันก็เลยทำให้เราเอะใจว่าเธอเอาเงินมาจากไหนสองแสน
อืม
นะคะเพราะเธอออกสื่อเอ่อรายการแจ๊กกะลีนเนี่ยสองรอบเนี่ย
ค่ะ
นะคะซึ่งจริง ๆ แล้วบุ๋มเองอยากจะขอวิงวอนสื่อว่าการให้ใครออกสื่อก็ตาม คุณต้องรับผิดชอบกับข้อมูลนั้นไม่ใช่ว่า จะถือว่าเป็นพิธีกร เป็นรายการทีวี แล้วจะสัมภาษณ์ใครแล้วจะไม่มีส่วนรับผิดชอบ คุณต้องรับผิดชอบคอนเทนต์ที่ออกสู่ประชาชนด้วย
อืม
ถูกไหมคะ รายการทีวีต้องรับผิดชอบคอนเทนต์ที่ออกสู่ประชาชนด้วย เมื่อคุณเชื่อว่าเขาพูดจริง
อืม
คุณรับผิดชอบตรงนั้นได้ไหม แต่ไม่ใช่ว่าพวกพรรคพวกกันรู้จักกัน แล้วคุณให้เขามานั่งพูดด่าชาวบ้านเนี่ย
อืม
แล้วอย่างเงี้ยเหรอ นี่คือความถูกต้อง อันนี้ขอถามนะคะว่าเป็นกระบวนการเดียวกันหรือเปล่า เพราะการทำกระบวนการและหลอกลวงคนได้เยอะขนาดนี้ คนเดียวไม่น่าจะทำได้
เราเชื่อว่าต้องมี
ต้องมีคนช่วย อย่างล่าสุดดิฉันก็ลากน้องป๊อปกอสสิบมานั่งคุย เพราะเธอเป็นคนส่งข่าวดาการดาบ่อยมาก
อ่า
เกี่ยวข้องไหมเกี่ยวข้องแค่ไหน
อืม
ณ ตอนนี้ เมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ผมขออนุญาตสื่อมวลชนที่เป็นพวกดาการดาบางท่าน ผมขอส่งชื่อให้ตำรวจค่ะ
มี
ผมหยุดไม่ได้แล้วค่ะ
มีชื่อสื่ออยู่ในนั้นด้วย
ต้องมีค่ะ เพราะว่าคุณทำงานให้เขา คุณรับเงินเขา คุณก็ต้อง แล้วเงินนั้นมาจากเงินบริจาคประชาชน มันคือฉ้อโกงประชาชนค่ะลูก ไม่ใช่ว่าเอามองแต่เงิน ดังนั้นนี่คือเงินแล้วคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชนคุกอย่างเดียวค่ะลูกยอมความไม่ได้ แต่แม่จำเป็นต้องส่งชื่อนะคะ เพราะว่า คุณช่วยเขาจริง ๆ
มันสุดขนาดไหนแล้วคะพี่บุ๋มสำหรับวันนี้ที่เราออกมาขนาดนี้
โอ้โหมาขนาดนี้แล้วอ่ะ จากวันปลายปีธันวาที่ผ่านมา อุตส่าห์มีงานดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตดิฉัน ทั้งงานแต่งงานรับปริญญา แกยังมาทำฉันอย่างเงี้ย มาเจอหมายศาลกลับบ้านมาเจอ พอฮันนีมูนเสร็จมาเจอหมายศาลเนี่ย มันจี๊ดว่ะ
อันนี้
อ่า
เพิ่งได้รับหลังจากกลับจากฮันนีมูนใช่ไหมคะพี่
เพิ่งได้รับหลังจากฮันนีมูนแล้วศาลบอกว่ามาบ้านไม่เจอจะเจอได้ยังไงหนูอยู่สวิตค่ะท่านคะ
อ่า
ฮะ
ครับพี่บุ๋มสำหรับหลักฐานที่นำมาวันนี้
ที่เรานำมาวันนี้เชื่อ
มีอะไร
ก็เอ่อมีหลักฐานในการว่าเธอในการประชาสัมพันธ์เบอร์บัญชีอย่างไรแต่เบอร์บัญชีอื่นที่ให้สปอนเซอร์โอนเงินให้
ว่าจะ ค่ะ อ่า
นะคะ อย่างไรเทปค่ะ เทปรายการที่เธอไปออกขอบคุณนะคะ ที่ไปออกรายการแล้วกลายเป็นเทปมัดตัวเธอ
อ่า
นะคะ ว่าที่เธอแอบอ้างว่าหนูมีบัญชีเดียวค่ะ
อ่า
สี่บัญชีค่ะ
อืม
ไม่อยากจะพูด แต่มีสี่บัญชีรวมถึงคลิปเสียงแอบอ้างเบื้องสูง
อืม
ถึงบอกว่านี่คือกระบวนจริงค่ะเดี๋ยวเปิดดูได้
วันนี้ฟ้องกี่คดีคะพี่บุ๋ม
เพียบ
คือตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม <laughs> มากกว่าหนึ่งกระทง
ยังสรุปไม่ได้ล่าสุดเธอแอบไปหาพี่ชยพรตันเจริญ
ว่ามีอะไรบ้าง
เธอไปพูดจนนางมึน ไปเคลียร์กันเองที่โรงพัก
อ่า
แต่อยากจะบอกว่าขอโทษนะคะคดีเอาบัตรประชาชนมาใช้ปลอมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชื่อถ่ายรูปได้ขนาดนั้นยอมความไม่ได้ค่ะคุณจะไปตกลงต่อรองอะไรไอการที่คุณจะเอาบัตรประชาชนใครสักคนนึงเนี่ยไปใช้ในการประกวดกระเทยอันนั้นเป็นเรื่องอดีตดิฉันไม่ยุ่งค่ะ คุณจะแปลงเพศมากี่รอบดิฉันไม่ยุ่ง แต่ไม่ใช่เอาชื่อมาใช้กับสถาบันมะเร็งนี่คือหลอกลวงประชาชนพยายามสร้างตัวละครขึ้นมาหลายๆตัวคุณเห็นชื่อดิฉัน list ให้แล้วใช่ไหมคะยะดา ดาการดายาลินดา ลีลาวดี
ต่อไปก็
จ้า ไม่จำแล้ว
อืม
แต่เท่าที่รู้คือถ้ามาเอาเงินเงินหลอกลวงประชาชนอย่างนี้มาใช้ก็ต้องเจอกัน แต่มันอยากจะบอกว่าการสู้เพื่องานสังคมการสู้เพื่อประชาชนมันเหนื่อยนะมาเจออย่างเงี้ยบุ๋มก็เหนื่อยใจคงจะไม่ยอมรับในตอนท้ายเพราะว่าหลักฐานของเขาอ่อนเหลือเกิน
เราเชื่อมั่นในตัวหลักฐานตัวนี้ว่า
อันนี้ให้ให้ทนายให้อัยการเช็คหมดแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็มีการจัดการอัยการด้วยรับคดีได้ยังไง
ตอนแรกเรางงไหมคะว่าทำไมศาลถึงยอมรับกับ
ก็อาจจะแกล้งอาจจะอยากแกล้งยึดสองสองแสนมั้งเดี๋ยวไม่รู้
อืมพี่บุ๋มคิดว่ามีเบื้องหลังมีบุคคลเบื้องหลัง
ที่
คน
คอยหนุนหลัง
ช่วย
มีบุคคล
บันเทิงไหมคะ
คอยช่วยอย่างนี้ไหม
คิดว่าเป็นคนบันเทิงไหมคะ
มีบุคคลบันเทิงเรามีคลิปเสียงค่ะ แต่ตอนนี้ขอมอบให้กับตำรวจค่ะแน่นอนค่ะ ขอเอาคลิปเสียงนี้มอบให้กับตำรวจแล้ว พี่คะพี่ผิดใจกับพี่นุเขาอะแต่พี่มาทำหนูทำไม
อืม
หนูไม่เคยทำอะไรพี่เลย
อืม
นี่คือสิ่งที่เจ็บ
คือเหมือนเราโดนใช้เป็นเครื่องมือ
เราโดนใช้เป็นเครื่องมือคุณสนุกคุณมีตังค์อะคุณทำได้อะแต่คุณมาทำร้ายกันอย่างเงี้ย หนูก็จะดึงพี่ให้เข้าคุกให้ได้ค่ะพี่
ก่อนวันนี้เขามีการติดต่อเข้ามาไหมคะ
อุ้ยเคยคุยกันซะที่ไหนล่ะ คุยกันหน้าฉากไงอุ้ยสวัสดีน้องบุ๋มมาทำงานให้พี่บ้างนะ
อืม
ครับ ทำแน่ครับทำให้อยู่
สิ่งที่พี่บุ๋มอยาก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 ต้องการหลังจากนี้เป็นยังไงครับสำหรับ
วันนี้อะหลังจากวันนี้ที่
หลังจากวันนี้ขอความเป็นธรรมค่ะ หนูสู้มาขนาดนี้แล้วเนี่ยปกป้องสถาบันมะเร็งแอนอกรับแทนให้ทุกอย่างแล้วเนี่ย ทางกองปราบช่วยดูแลพวกเราด้วยมันไม่ใช่บุ๋มคนเดียวแล้วตอนตอนนี้คือเนื่องจากข้อหามันยิบย่อยยิบย่อยยิบย่อยอย่างเงี้ยช่วยรวบทีเดียวแล้วเตะเข้าคุกทีได้ไหม
พี่บุ๋มคิดว่ายังมีคนว่า
ตอนนี้มีการโทรไปขู่น้องคนนั้นแจ้งความสื่อคนนี้เนี่ยมันคืออะไรมันคือละลานไม่เลิกใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ควรจะหยุดค่ะ
ค่ะ
พี่บุ๋มคิดว่ายังมีคนวงการบันเทิงเราที่เป็นเหยื่อของเขาอีกไหมคะ
ต้องหยุด ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะหลังจากที่แถลงข่าวทุกอย่างก็จบแต่เพียงว่าด้วยนิสัยคนไทยแล้วเนี่ยไม่ใช่คนที่ออกมาสู้มาแจ้งความจับใครต่อใครขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็จะบอกเออเงียบๆไปก็คงไม่มีเรื่องแต่ถ้าคนประเภทนี้บางทียอมไม่ได้นะคะลูกเขาเพราะเขาไม่หยุด
ค่ะ
ถ้าคนบางคนเขาหยุดแล้วเขาสำนึกผิดก็อันนี้ให้อภัยได้
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ไงมาอย่างเงี้ย
พี่บุ๋มอยากให้
อัน
อยากให้ใครที่เคยตกเป็นเหยื่อเคยเสียหายกับเขาออกมาแสดงตัวออกมา
ออกมาช่วยไหมคะพี่
ตอนนี้ออกมาเยอะตอนนี้ออกแอบมาหาพี่เยอะมากแล้ว
แจ้งความเลยไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ความกับตำรวจด้วยนะคะ ก็คือจะมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม เย็นนี้ก็จะมาเพิ่มอีกหลายคน
เรียกว่าทั้งพยานหลักฐานและพยานบุคคลเราพร้อม
ค่ะ แน่นค่ะ พยานพยานบุคคลนี้ยิ่งแน่นใหญ่เลยค่ะ ดิฉันมีทั้งชื่อเบอร์โทรและเวลานัดหมายให้ตำรวจอีกต่างหากนะคะ เพราะทุกคนพร้อมที่จะมาแจ้งความค่ะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนค่ะ
อ
นี่คือหืลอกลวงประชาชนขั้นยิ่งใหญ่
ม
นี่ยังไม่รวมคนที่เคยโอนเงินบริจาคเข้าไปนะคะดังนั้นขอประกาศค่ะ ใครที่เคยโอนเงินเข้าโครงการเรามีเราจะแค่บาทเดียวก็ตาม คุณสามารถมาบอกได้และแจ้งความได้นะคะ
อืม
ว่าเคยโดนหลอกไปแล้วนะคะเท่านั้นละค่ะ
ค่ะ
ขอความช่วยเหลือแค่นี้
อย่าปล่อยให้ลอยนวล
ค่า
อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลค่ะ
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ได้คะ
โห สิบล้านแล้วเนี่ย อันเนี้ยเริ่มต้น ไม่อยากจะคิดเรื่องอื่นแล้ว ตอนนี้ดิฉันก็มึนกับเงินแล้วไง
อืม
แต่ค่าเสียหายคือชื่อเสียงมากกว่าค่ะ เพราะว่าการทำงานเพื่อการกุศลไม่ใช่มาโดนหลอกลวงอย่างนี้
อืม
อืม
อันนี้คือความเสียหายทางความรู้สึกมากกว่า แล้วก็มันเป็นความรู้สึกของสื่อมวลชนด้วย เพราะว่า เฮ้ย สื่อสื่อมวลชนเดี๋ยวเราต้องมานั่งคุยกันนะ รวมสื่อบันเทิงด้วยนะคะ การทำข่าวบางทีคุณต้องพิจารณาข้อความที่ออกให้กับประชาชน อันนี้บุ๋มว่าประชาชนน่าจะเห็นด้วยกับบุ๋ม
ค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอความจริงและความเป็นธรรมและความถูกต้องอยู่ในสังคมบ้างเถอะ
ค่ะ
นะคะ อย่าเอาแต่เงินค่ะลูก
ถ้าเขาดูอยู่อยากบอกอะไรไหมคะพี่บุ๋ม
อยากฝากอะไร
เขาดูอยู่แน่นอน เอออยากจะบอกว่ามอบตัวนะคะ
มอบตัวคดีเลย
มอบตัวคดีค่ะ แล้วก็อันเนี้ยคุณคิดดีๆว่าคุณจะเอาจริงหรือเปล่า เพราะอันนี้บุ๋มฟ้องอาญาคุณกลับนะคะ
อืม
ถ้าคุณถอนหรืออะไรก็ตามหรือจะล้มคดี บุ๋มยังให้อภัย
อืม
โอ้ฉันใจดีไปไหมเนี่ย
ในส่วนของเราฟ้องไปมีอะไรบ้างคะพี่อาญาแพ่ง
ดิฉันฟ้องแค่สองล้านอาญาค่ะ แต่วันนี้คุณมาฟ้องนี้บุ๋มก็เลยต้องล่อแพ่งด้วยไง
อ่า
อืม
มันไม่ได้แล้วเพราะว่า
ตอนนี้รวบทั้งแพ่งทั้งอาญาเลยพี่
ต้อง รวบทั้งแพ่งทั้งอาญาคือเราหยุดไม่ได้แล้วค่ะ คุณมาทำบุ๋มอย่างนี้คุณบุ๋มก็ต้องเจอกัน
อืม
ค่ะนะคะ ยังไงก็เอ่อขอขอให้ประชาชนคนที่เคยบริจาคยังไงช่วยมาบอกกันด้วยแล้วกันนะคะ ว่ามีใครบ้างค่ะ
พี่บุ๋มอัปเดตนิดนึงเป็นไงบ้างคะกับ
โอเค